สวัสดีค่ะ ก็พบกับแอดมินเจนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับน้องไข่มุกนะคะ วันนี้มารับวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ซี สาม เก้า ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะ เป็นใบวีซ่าแบบนี้นะคะ จะ ไม่ได้แปะในเล่มพาสปอร์ตและแล้วเหมือนที่ผ่านมานะคะอ่ะเดี๋ยวมาถามความรู้สึกของน้องไข่มุกกันดีกว่าค่ะ <laughs> รอบนี้แบบจะไปท่องเที่ยวแบบแบบไปทำอะไรคะที่เกาหลี
ไป ไปดูคอนเสิร์ตของศิลปินที่ชอบค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
คังทาเนี่ยใช่ไหมคะ
ของคังแดเนียลค่ะใช่ค่ะฝากด้วยนะคะ
อ่า อ่าฝากติดตามคังแดเนียลเอ้
เฮ้ย
ย <laughs> แล้วก็จะเดินทางจริงๆตอนยื่นก็คาดว่าจะเดินทางเมื่อไหร่คะ
ก็ ใช่ วันที่ สามสิบ ค่ะ จริง ๆ คือจองไปแล้ว แต่ว่า อ่า เค อี ไม่ผ่านเนาะ แล้วพอรู้ว่าผลทั้ง สาม รอบไม่ผ่าน ก็แบบว่าหาคนช่วยยื่นวีซาให้ ก็เจอกับพี่เจนค่ะ พี่เจนสุดยอดมากดีมาก
อ่าก็ทางเราก็ช่วยแนะนำเอกสารอะไรต่างๆนะคะแผนเที่ยวอะไรงี้
<chuckles>
แล้วก็จริงๆก็จะยื่นวีซ่าให้ด้วยแต่ว่าน้องไข่มุกแบบอยากมายื่นเองใช่อ่ะแล้วก็อยากฝากอะไรให้กับคนที่สนใจแบบแบบที่อยากจะขอวีซ่าท่องเที่ยวบ้างไหมคะ
<laughs> อ๋อ ก็ถ้าสมมุติว่าเราเป็นมือใหม่เนาะ โดยสำหรับหนูอะคือครั้งแรกเลย แล้วก็ไม่คิดว่าแบบมันจะแบบมีอะไรเยอะแบบนี้นะคะ แล้วก็เจอกับพี่เจน เค ที เนาะ เขาก็แนะนำดีมาก ๆ เลย ก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะลองยื่นดู แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็สามารถมาปรึกษาที่ เค ที ได้เลย สุดยอดมาก ๆค่ะ
ใช่ ก็ยินดีด้วยนะคะจะได้เดินทางแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย